หกสิบ เฟรมของ iPhone ลื่นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมของ Android นี่เป็นคำถามที่น้องคนหนึงถามผมในไลฟ์นะครับ วันนั้นคนที่อยู่ในไลฟ์ก็น่าจะรู้ดีอ่ะใครอยู่ในไลฟ์ก็คอมเมนต์แสดงตัวตนกันได้ ย้อนกลับไปก่อนจะเกิดคำถามนะครับ น้องเขาก็ถามมาเรื่อง frame rate กับเฮิร์ตผมก็อธิบายไปแล้วว่าเฮิร์ตคืออะไร frame rate คืออะไร ทีนี้หลังจากที่ผมอธิบายจบน้องก็ยิงคำถามนี้มาว่าทำไม หกสิบ frame rate ใน iPhone ลื่นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมของ Android ครับ มันไม่เกี่ยวเลยเว้ยว่าจะเป็นของใคร แต่มันไม่มีทางจะลื่นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ เป็นไปแบบไม่ได้เลยเว้ย มันจะไม่เหมือนเฮิร์ตเว้ย เฮิร์ตเนี่ยมันเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่ใน Android หรือคอมพิวเตอร์ที่มันขับเคลื่อนไม่ไหวอ่ะ คือจอมันลื่นแต่เครื่องอ่ะมันขับออกมาไม่ไหว ถ้าเกิด Android มันสร้าง frame rate ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม หกสิบ เฟรมต่อให้เป็นคอมพิวเตอร์ก็สู้ไม่ได้ครับ มันก็ลื่นกว่า น้องก็เข้าใจก่อนว่า frame rate มันคือสิ่งที่สร้างขึ้นมาแล้ว มันถูก gen ออกมาแล้ว ถ้าคำถามน้องคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมอ่ะ แปลว่ามัน gen หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมออกมาแล้วถูกไหมมันก็จะไม่มีทางที่มันจะกระตุกหรือลื่นสู้ หกสิบ เฟรมไม่ได้ ไม่มีทางเลยครับ อันนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับ iPhone หรือ Android หรือคอมพิวเตอร์นะ แล้วการที่ยิงคำถามแบบนี้เข้ามา มันคือถามสิ่งที่สร้างออกมาแล้วอะเหมือนมึงบอกว่าหนัง หกสิบ เฟรมมันกระตุกสู้ สามสิบ เฟรมไม่ได้อะอย่างนั้นอะนึกออกไหมแล้วทุกคนคิดยังไงครับว่า หกสิบ เฟรมมันจะมีทางลื่นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ไหมเป็นไปไม่ได้ปะ